เฮ้ย รถเป็นไรอ่ะ โถุยรถก็ยังใหม่อยู่เลยเสียได้ไงเนี่ย
เอ๊ะ มอไซค์มาจอดเกะกะอะไรตรงนี้เนี่ย อะไรของเขา
รวยมากรวยมาก ที่บ้านรวยมากใช่ไหมทำธุรกิจเกี่ยวกับแต่ใช่ไหมบีบจังบีบจัง
แล้วคุณมาจอดรถทำอะไรตรงนี้ล่ะ
จอดกินข้าวมั้งก็เห็นอยู่ว่ารถมันเสีย
รถเสียก็ต้องเข็นหลบสิผมจะต้องขับรถเข้าโรงแรม
ก็รถมันหนักเข็นไม่ไหวฉันก็จะต้องไปโรงแรม
เฮ้ยยอกย้อนจริงๆเลย
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะจะขโมยเหรอจะไปไหนหยุดนะ
โห รถใครเนี่ยอย่างหรูเลยอะ รถในฝันฉันเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
นี่คุณ ผมไม่ได้จะขโมยรถคุณสักหน่อยผมช่วยคุณเข็นเฉย
อ้าวเหรอ ขอบใจนะ
เฮ้ยออม แหม เดี๋ยวนี้กระจอกได้แฟนขับมอไซค์ด้วยเหรอเนี่ย ดูสิรถก็เก่ายังมานะเข็นกันมาอีกเนาะ
วันนี้ฉันก้าวเท้าขวาออกจากบ้านหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมีแต่เรื่องซวยๆ
ออม เธอว่าฉันเหรอ
อะไรฉันไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
หืมยังจะมาแก้ตัวอีก โอ๊ย
นี่คุณเป็นลูกผู้ชายเขาไม่ชี้หน้าด่าผู้หญิงหรอกนะครับ
บีมลูกคนเดียวมาแล้ว
จริงเหรอคะ เอ๊ะ คุณเดี่ยวเขา ยืนทะเลาะอยู่กับใครอ่ะ
น่าจะเป็นพวกคนขับมอเตอร์ไซค์มั้งลูก
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยไอ้แฟนใหม่แฟนเก่าเขาจะคุยกัน
แล้วแกถามผู้หญิงเขาหรือยังว่าเขาอยากคุยกับแกหรือเปล่า
ไม่ต้องถามหรอกฉันตอบให้ก็ได้ว่าไม่
เออดีเข้าข้างกันเข้าไป นี่ออม คิดจะมีแฟนใหม่ทั้งทีหาให้มันรวยๆกว่านี้ไม่ได้เหรอเอาผู้ชายจนๆแบบนี้มาเป็นแฟน ถ้าเป็นฉันนะฉันคงอายแย่
ก็ไม่อายนะ มีแฟนจนๆแต่นิสัยดี ก็ยังดีกว่ามีแฟนรวยๆแต่นิสัยเลวเหมือนใครบางคนก็แล้วกัน
ปากดีนักนะ
ก็ลองสิ
ฝากไว้ก่อนเถอะวันนี้ฉันมีนัดไม่งั้นแกโดนแน่
เฮ้ย นึกว่าจะแน่
เบ้ ขอบใจนะนาย
ไม่เป็นไร
คุณเดียวเมื่อกี้มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับพอดีผมเจอแฟนเก่าก็เลยเข้าไปทักทายนิดหน่อยครับเห็นมากับผู้ชายสงสัยจะเป็นแฟนใหม่ เห็นเข็นมอไซค์คันเก่าๆมาด้วยกัน ดูสิขนาดมอไซค์ดีๆยังไม่มีขับเลยครับผมละอนาจใจแทน
จริงเหรอลูก
จริงครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีคนลันทดขนาดนี้อยู่บนโลกด้วย
ขอโทษนะครับ ผมคนที่นัดเดทกับคุณบีมไว้นะครับ
ว้ายตายแล้ว ไอ้คนขับมอเตอร์ไซค์จนๆแบบนี้น่ะเหรอจะมานัดเดทลูกสาวฉัน
นั่นสิแบบนี้บีมไม่เอานะคะคุณแม่บีมไม่อยากซ้อนมอเตอร์ไซค์ ผิวบีมเสียหมด
ไม่ต้องห่วงหรอกลูกแม่ไม่เอามันมาเป็นลูกเขยแน่ๆสนใจคนนี้ดีกว่า คุณเดี่ยวเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท ซี วี เอ็ม แล้วก็กำลังจะได้รับโปรเจกต์ร้อยล้านจากบริษัท แอล เค ที ด้วยนะ
จริงเหรอคะคุณแม่
จริงสิลูก
ที่คุณรู้จักบริษัท แอล เค ที ด้วยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิฉันจะบอกให้เอาบุญแล้วกันนะ ฉันเนี่ยรู้จักกับลูกชายของท่านดอกเตอรดนัย เขาเป็นเพื่อนสนิทฉันตอนที่เรียนอยู่เมืองนอกด้วยกัน
โอ้โหเห็นไหม connection เลิศขนาดนี้แม่ละถูกใจถูกใจ
จริงค่ะคุณแม่
ลูกชายของท่านดรดนัยเหรอครับ
ใช่เขาคือคุณจิรายุ ฉันเรียกเขาว่าไอ้มิว เพราะว่าเราสองคนสนิทกันมาก
อ๋อ ยินดีด้วยนะครับที่คุณจะได้งานจากบริษัท แอล เค ที ได้ข่าวว่าถ้าคุณไม่ได้เนี่ยบริษัทคุณจะล้มละลายเลยนี่ครับ
ล้มละลาย
ล้มละลาย
บ้า แกเอาอะไรมาพูดข่าวมั่วแล้วแกไปรู้มาได้ไง อ๋อหรือว่าแกเป็นยามที่ตึกฉัน เพราะพวกยามที่ตึกฉันชอบสอดรู้สอดเห็น
ฮะ เป็นยามเหรอเนี่ย คุณแม่แบบนี้หนูไม่เอามันเป็นแฟนนะคะ
แม่ก็ไม่เอามันมาเป็นลูกเขยหรอกเสื่อมเสียวงตระกูลหมด
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารค่ะ
อ้าวออมนี่เธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่นี่เหรอเนี่ยพวกเธอสองคนนี่มันนอนนอกกับโลงผุจริงๆ จนกับจนกลายเป็น double จนไปเลย
นี่น่ะเหรอแฟนเก่าคุณเดียว ดูสารรูปสิไม่มีอะไรเทียบกับลูกสาวฉันได้เลย
นั่นสิครับ
อย่ามัวแต่พูดเรื่องของคนอื่นเลยครับ ผมเลยอยากรู้จริงๆว่าคุณรู้จักคุณจิรายุจริงหรือเปล่า ถ้าคุณรู้จักจริง คุณต้องโทรหาเขาได้
ได้ เดี๋ยวฉันโทรให้ดู สงสัยคุณจิรายุจะยุ่ง ฉันโทรหาเลขาเขาดีกว่า
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณชัชวาล
อ้าวคุณเดี่ยวมีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณจิรายุอยู่หรือเปล่าครับ
เออเออคุณจิรายุไม่อยู่ครับ
อ๋อครับ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าคุณจิรายุไม่อยู่ และคนที่ฉันคุยด้วยเขาก็เป็นถึงเลขาของคุณจิรายุเห็นไหมฉันพูดความจริง
เป็นไง ทีนี้แกจะมีอะไรอีกไหม
มีสิครับ
เอ้ยเอาโทรศัพท์ฉันคืนมานะ
คุณชัชวาล คุณบอกว่าคุณเป็นเลขาของผมงั้นเหรอ
นี่เสียงคุณจิรายุนี่
ผมถามว่าใช่หรือเปล่า
เออไม่ใช่ครับผมเป็นแค่ประชาสัมพันธ์ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับคุณจิรายุ
คุณจิรายุ
คุณจิรายุเหรอ
ตอนแรกผมว่าจะช่วยคุณไม่ให้ล้มละลายสักหน่อยแต่คุณดันทำนิสัยแย่ๆใส่ผมก่อนผมต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ผมคงช่วยคุณไม่ได้แล้วแหละ
ผมขอโทษครับคุณจิรายุอย่าปฏิเสธงานผมเลยนะครับ คุณอยากได้อะไรผมให้หมดเลยครับ หรือถ้าคุณอยากได้บีมผมยกให้เลยครับ
นี่ฉันไม่ใช่สิ่งของนะแกจะมาย้อนให้ใครแบบนี้ง่ายๆเลยเหรอ
ผมขอโทษจริงๆนะคุณจิรายุยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
เอางี้ ถ้าแฟนผมให้โอกาสคุณผมก็จะให้คุณพ่อเซ็นสัญญากับคุณ
ออมช่วยเดี๋ยวด้วยนะเห็นแก่มิตรภาพของเรานะออม
มิตรภาพน่ะเหรอไม่มีสำหรับคนอย่างแกหรอก
ชัดนะครับคุณเดี่ยว
ใจร้าย
เฮ้ยฉันไม่เอาคุณแล้วคุณเดี่ยว ยายบีมไปเดทกับคุณจิรายุเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัทหนูจะได้สบาย
ได้เลยค่ะบีมชอบคนรวย คุณจิรายุคะ
ขอโทษนะครับ ผมมีนัดเดทแล้วไป
ค่ะ คุณจิรายุเดี๋ยวก่อนค่ะ
บีมแม่เสียดายอ่ะ
หนูก็เสียดายค่ะคุณแม่
เจ้าของบริษัท แอล เค ที ด้วยอ่ะ
เฮ้ย รถของบริษัทเก่าหมดแล้วนะเนี่ย สงสัยต้องทำเรื่องแจ้งกับบริษัทเพื่อความปลอดภัยของคนขับแล้ว
เจ๊
โหบีมตกใจหมดเลย
ตกใจอะไรจำหน้าแฟนตัวเองไม่ได้หรือไง
จำได้สิน่ารักขนาดนี้ทำไมเธอจำไม่ได้ล่ะ มามาขอจับแก้มหน่อย
เฮ้ยหยุดเลย หืมคุณนี่นะรู้ว่ามือเปิดยังจะแกล้งบีมอยู่นั่นแหละ
<laughs> ผมล้อเล่นใครจะไปแกล้งแฟนตัวเองได้ลงคอครับ
แล้วนี่เป็นไงบ้างคะคุณเหนื่อยไหมบีมว่าพักกินน้ำกินท่าก่อนดีกว่าค่ะ นี่ บีมซื้อน้ำหวานมาฝากกินแล้วสดชื่นสดชื่น
ไม่มีอะไรสดชื่นไปกว่ารอยยิ้มของแฟนผมแล้วล่ะครับ
เป็นอะไรเหรอคะคุณ
ผมไม่
ปีเตอร์ คุณอย่าเป็นไรนะคะปีเตอร์ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลให้หน่อยค่ะ ปีเตอร์
อะไรกันเนี่ยหุ้นก็ตกเอาตกเอา แบบนี้บริษัทก็ขาดทุนแย่นะสิโอ้ยเครียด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 ถึงฉันจะถือหุ้นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เถอะ โอ้ยเงินที่พี่บีมให้แต่ละเดือนก็ไม่พอใช้แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนกินล่ะเนี่ย
คุณโยกครับคุณโยก คุณโยกอยู่ไหมครับ
มีอะไรไอ้แตกตื่นมาเชียว
คือผมจะมาบอกว่าผมเห็นคุณบีมพาช่างของบริษัทไปโรงพยาบาลแล้วพวกพนักงานก็เมากันว่าพวกเขาสองคนเป็นแฟนกันครับ มันเรื่องจริงเหรอครับคุณโยก
ก็จริงนะสิ พี่สาวฉันมันใฝ่ต่ำนี่ยังดีนะที่ไม่ใช่แม่เดียวกันไม่งั้นฉันอับอายคนแน่ที่มีพี่สาวเป็นถึงเจ้าของบริษัทแต่ทำตัวอดอยากปากแห้งไปคว้าเอาช่างซ่อมมาเป็นแฟนนิสัยเขาคงจะได้แม่เขามาเต็มๆแหละ
อ๋อครับเออ แล้วเรื่องหนี้สินที่บริษัทเราติดคุณวันไว้คุณบีมเขาหาทางออกได้หรือยังครับคุณโยก
คงจะหาได้หรอกวันๆเอาแต่ติดผู้ชายพอฉันถามก็บอกว่าจัดการได้ไม่ต้องเป็นห่วงดูสิเนี่ยปล่อยไว้จนไฟลามก้นฉันแล้ว น่าหงุดหงิดจริงๆเลย ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ เสียชัดเหรอคะ รับค่ะรับหยกรับข้อเสนอค่ะ เดี๋ยวหยกจัดการให้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเสี่ย
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับคุณโยก
มีข่าวดี บริษัทเราจะมีเงินไปจ่ายคุณวันแล้ว และหลังจากที่เราทำภารกิจสำเร็จ ฉันก็จะมีเงินมหาศาล โดยที่ไม่ต้องพึ่งบริษัทพี่บีมอีกเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นพาผมไปรวยด้วยนะครับคุณโยก
ได้ ไป ไปเตรียมรถไปโรงพยาบาล ฉันจะไปหาพี่บีม
ครับ ได้เลยครับคุณโยก
เอ้าบีม คุณไม่เห็นต้องพาผมมาโรงพยาบาลเลย สงสัยวันนี้แดดคงจะร้อน ผมก็เลยหน้ามืดเฉยๆ เอ หรือเป็นว่าผมขาดกำลังใจจากคุณนะ
พอเถอะค่ะปีเตอร์ ทำไมคุณถึงไม่บอกฉัน
บอกเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องที่คุณเป็นโรคร้าย รอการรักษาอยู่ยังไงล่ะคะ จะบอกบีมตอนไหน จะให้บีมรู้เป็นคนสุดท้ายเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นนะบีม ผมแค่ไม่อยากให้คุณคิดมากเฉย
บีมคิดมากอยู่แล้วค่ะ นี่มันชีวิตคุณเลยนะคะ บีมจะพาคุณไปรักษา ต่อให้ต้องข้ามประเทศ หรือเสียค่ารักษาแพงแค่ไหน บีมก็จะพาคุณไป
ๆ อย่าเลย อย่ารักษาผมเลย ตอนนี้บริษัทของคุณกำลังแย่นะ คุณอย่าให้ผมไปเป็นภาระของคุณเพิ่มเลย
ไม่ได้ปีเตอร์ เรายังมีหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำร่วมกันเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องแต่งงาน
ผมแต่งงานกับคุณไม่ได้หรอกบีม อย่าเอาชีวิตของตัวเองมาหยุดอยู่ที่คนป่วยอย่างผมเลย คุณไปแต่งงานกับคนที่ดีกว่าผม คนที่สามารถดูแลคุณได้ดีกว่านะ
ไม่ อย่าไล่ฉันไปไหนเลยนะ ยังไงเราก็ต้องได้แต่งงานกัน
โธ่บีม ผมเหลือเวลาอีกไม่นานนะ
ดีเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้แหละค่ะ ที่สังคมต้องการ
หยก เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็ไม่ได้หมายความว่ายังไงค่ะ หยกแค่มาแสดงความยินดี ที่ชีวิตพี่จะได้หลุดพ้นจากผู้ชายกระจอกกระจอกแล้ว
หยก นี่เธอยังมีจิตสำนึกความเป็นคนอยู่หรือเปล่า นี่ชีวิตคนทั้งคนเลยนะ
ชีวิตใครชีวิตมันค่ะพี่บีมหยกไม่ได้ไปทำร้ายเขาสักหน่อย
จริงครับโปรงซะเถอะนะครับคุณบีมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เอาเวลาที่คุณบีมไปนั่งร้องห่มร้องไห้ไปคิดดีกว่าว่าจะช่วยให้บริษัทฟื้นตัวยังไง
พี่บีมคะหยกเตือนด้วยความหวังดีนะคะชิ่งบอกเลิกเขาซะก่อนเผื่อว่าวันหนึ่งเขาไม่อยู่รอฟังจะได้ไม่เป็นตาบาปติดตัวพี่ค่ะพี่เข้าใจที่หยกพูดนะคะพี่ไปหาผู้ชายคนใหม่ที่รวยๆดีกว่า
ไม่ ฉันจะแต่งงานกับปีเตอร์ เพราะคำว่ารักของฉัน มันมีค่ามากกว่าเงิน
ไม่เป็นไรคุณกันพศให้เวลาเขาหน่อย ฉันเชื่อว่าคุณบีมเขาไม่เบี้ยวเราอยู่แล้ว อืม โอเค ถ้าลูกพ่อเขาหายโกรธพ่อแล้วมาช่วยกันดูแลบริษัทก็ดีนะสิ ออม ฮัลโหลออม อะไรนะ จริงเหรอ ที่ไหน ได้ได้เดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ ขอบใจมากเพื่อน
ไม่เจียมสังขาร ขอให้คุณบีมรีบเก็บความสุขระยะสั้นๆไว้นะครับ ผมเอาใจช่วย
บีม แบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอ
มันดีที่สุดแล้วค่ะ ชีวิตนี้ บีมไม่ต้องการอะไรแล้ว บีมดีใจที่ได้แต่งงานกับคุณนะคะ
บีม
เฮ้ย ขอให้นายมีความสุขมากๆนะ อ๋อแล้วก็ส่วนพี่บีมพี่สาวของฉันนายไม่ต้องเป็นห่วงเพราะหลังจากนี้อีกไม่กี่เดือนพี่บีมเขาก็จะไปมีสามีใหม่เป็นเสียแล้ว
นี่มันเรื่องอะไรเหรอบีม
มันหมายความว่ายังไงหยก เธอพูดเรื่องอะไรของเธอ
ก็เรื่องแผนที่หยกเตรียมไว้ให้พี่บีมหลังจากจบงานแต่งไงล่ะคะ
ใช่ครับคุณบีมจะได้ทั้งเงินทั้งสามี แล้วบริษัทก็จะได้กลับมาฟื้นตัวด้วยครับเพราะว่าเสี่ยชัดเขารอคุณบีมอยู่คุณบีมก็จะกลายเป็นหนูตกถังข้าวสารแล้วครับ
ไม่ เรื่องพวกนั้นจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉันจะอยู่กับปีเตอร์ สามีของฉัน
พี่บีมนี่พี่จะบ้าหรือไงพี่จะบูชาความรักอะไรนักหนาดูสิเนี่ยแต่งงานกับมันสินสอดก็ไม่มีขนาดลุกขึ้นมายืนมันยังทำไม่ได้เลยแล้วพี่บีมจะไปหวังอะไรกับมัน
หยกหยุดพูดเรื่องนี้สักทีเถอะนะนี่มันงานแต่งของพี่
หยกไม่หยุด
พี่บอกให้หยุด
ก็บอกว่าไม่หยุดไง
อย่ามาดูถูกความรักของพี่
บีม
หืมคิดว่าจะตบได้แค่ฝ่ายเดียวงั้นเหรอมันนี่ หลังจากนี้ฉันจะขายหุ้นของฉันทิ้งและฉันก็จะลาออกจากบริษัทไม่ช่วยงานพี่บริษัทพี่ก็จะไม่มีเงินไปใช้หนี้คุณวันคราวนี้แหละได้เจ๊งสมใจแน่
หยก แกกล้าคิดร้ายกับพี่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แกไม่ใช่พี่ฉันต่อไปนี้เราขาดกัน
คุณหยกครับแล้วพวกเราจะอยู่รอดเหรอครับ
รอดเพราะฉันเชื่อว่าต่อให้ไม่มีมันฉันก็อยู่ได้
ได้ หยก ต่อไปนี้ เราไม่ต้องมารู้จักกันอีก ออกไปจากงานแต่งฉันได้แล้ว
เออไปแน่ต่อไปนี้รอรับกรรมเอาเองแล้วกันนะ ไปไอ้
ครับ
อ้าวคุณวัน มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
คือว่าฉันจะมางานแต่งพี่ชายนะคะ เอ้าคุณบีม พี่ปีเตอร์
วัน นี่แกตามหาพี่เจอได้ยังไง
นี่มันเรื่องอะไรกันคะบีมงงไปหมดแล้ว ปีเตอร์ เป็นพี่ชายของคุณวันเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ปีเตอร์เขาผิดใจกับคุณพ่อเลยออกมาใช้ชีวิตคนเดียวได้หลายปีแล้วค่ะ
งั้นก็แสดงว่าปีเตอร์มีเงินพอที่จะไปรักษาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะพี่ปีเตอร์จะหายป่วยแน่นอนคุณบีมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
คุณหยกครับ เขาเป็นทายาทหมื่นล้าน
ขอบคุณนะคะคุณวันคุณวันมาได้ทันเวลาพอดีเลยค่ะ ปีเตอร์ เราจะได้อยู่ด้วยกันเป็นตลอดเลยนะ
อืม ผมรักคุณนะบีม
บีมก็รักคุณค่ะ
พี่บีมหยกขอโทษ หยกไม่ลาออกแล้วได้ไหม
ผมก็ด้วยครับ
ไม่ทันแล้วหยก ไปตามทางของเธอเถอะ โชคดี
ไปก็ได้แล้วแบบนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะเนี่ย
คุณหยกก็ไปเอาคุณชัดสิครับ
ไม่เอาหรอกเพราะหัวงู
แล้วคุณหยกว่าคุณบีมทำไมอะ
หยุดพูดได้ไหมลำคาญ
คุณจะหายแล้วนะปีเตอร์ไม่ต้องกังวลนะฉันจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ
ขอบคุณนะบีม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน